สวัสดีครับนักเรียน วิชาลูกเสือเนตรนารีวันนี้ คุณครูได้เชิญวิทยากรท่านหนึ่ง มานันทนาการให้นักเรียน จะเป็นใครกันนะ ไปพบกับท่านกันเลยครับ สวัสดีค่ะ มาเต้นตามครูกันนะคะเด็กๆ
ส้มตำพาพายาส้มตำพาพายาส้มตำพาพายาส้มตำส้มตำพาพายาส้มตำพาพายาส้มตำพาพายาส้มตำ Drop a little fish sauce Drop a little sugar little ปลาร้า little ปลาร้า Put in ส้มตำ
คุณครูชื่ออะไร นักเรียนรู้ไหมเอ่ย ติ๊กตอก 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 ให้คุณครูพลึกเป็นคนเฉลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ครับผม ขอบคุณมากครับคุณครู คุณครูท่านนี้มีชื่อว่า
มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน มัสซีนาบอน มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน มัสซีนาบอน มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน
สภาพธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรา เมื่ออยู่ที่บ้าน ลูกเสือสำรอง เนตรนารีสำรอง เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง รวมทั้งญาติทุกๆคน จะอยู่ใกล้ชิดสิ่งของต่างๆภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค เสื้อผ้า คน สัตว์ และพืชต่างๆมากมาย ล้วนเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัว และเมื่อไปโรงเรียนก็จะพบกับคุณครู พบกับเพื่อนนักเรียนจำนวนมาก และยังได้รับความรู้วิชาการต่างๆ จากการแนะนำสั่งสอนของคุณครู ได้มีโอกาสเดินทาง ไปทัศนศึกษา ได้พบเห็นสิ่งต่างๆ ที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น เช่น ทุ่งนา ป่า ภูเขา แม่น้ำ ทะเล รวมทั้งพืชและสัตว์นานาชนิด ที่กล่าวมานี้เป็นสภาพธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรา และยังมีอีกมากมาย ธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นสิ่งที่มีลักษณะเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนา ป่าเขา ชายทะเล และท้องฟ้า ซึ่งมีลักษณะต่างๆ ดังนี้ ธรรมชาติทุ่งนา ทุ่งนาส่วนใหญ่จะเป็นพื้นดินที่ราบลุ่ม มีน้ำท่วมถึง อยู่ใกล้แหล่งน้ำ เช่น แม่น้ำลำคลองต่างๆ เพื่อใช้ในการเพาะปลูกข้าวและพืชอื่นๆ ธรรมชาติป่าเขา ส่วนมากพื้นที่ป่าจะอยู่ใกล้บริเวณภูเขา จึงเรียกป่าเขา สภาพป่าเช่นนี้จะมีพืชและป่าไม้จำนวนมาก อากาศจะหนาวเย็น ป่าบางแห่งมีต้นไม้ปกคลุมมากจะเป็นป่าทึบ ป่าบางแห่งที่มีต้นไม้จำนวนน้อยจะเป็นป่าโปร่ง ธรรมชาติชายทะเล ชายทะเลที่เราเห็นส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่หาดทรายแนวยาว และมีความเว้าแหว่งตามธรรมชาติ บางแห่งจะมีโขดหินน้อยใหญ่สวยงาม มีต้นมะพร้าว ต้นสน และมีคลื่นซัดเข้าหาฝั่งตามกำลังของลม ธรรมชาติท้องฟ้า ท้องฟ้าโดยทั่วไปจะมีสภาพที่มองเห็นกว้างไกลมาก ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เรามองเห็นเป็นประจำ คือ กลางวันและกลางคืน ในเวลาตอนเช้าดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออก ส่องแสงมายังโลกให้ความอบอุ่นและความร้อน ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ บนท้องฟ้าในเวลากลางวัน เช่น นกที่บินไปมา ก้อนเมฆที่ลอยอยู่ในอากาศ เวลากลางคืน ถ้าเป็นข้างแรมท้องฟ้าจะมืด เราจะมองเห็นดาวต่างๆ ในท้องฟ้ามากมาย ถ้าเป็นข้างขึ้น ดวงจันทร์จะสว่างสวยงามมาก นักเรียนลองนึกดูสิครับว่าตามธรรมชาติต่างๆ ที่คุณครูกล่าวมา มีสัตว์อะไรอยู่บ้าง นึกออกกันบ้างไหมครับ ถ้านึกไม่ออก ไปดูกันเลยครับ เมื่อมองเห็นแล้วพยายามจำให้ได้ด้วยนะครับ เมื่อนักเรียนดูเสร็จแล้ว ให้นักเรียนบอกคุณครูว่านักเรียนเห็นสัตว์อะไรบ้าง อัดเป็นคลิปวิดีโอส่งมาที่กลุ่มส่งงานวิชาลูกเสือเนตรนารีนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีครับ